ช่วงอร่อยจานเด็ดสนับสนุนโดยวุ้นเส้นตรามังกรคู่เหนียวนุ่มอร่อยเส้นต่อเส้น น้ำปลาแท้ตาทิพรสทิพรสให้คุณค่าน้ำปลาแท้ที่สร้างความประทับใจมานาน
สวัสดีค่ะพบกับปูอีกแล้วนะคะ ในช่วงอร่อยจานเด็ดค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงปิดเทอมของเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะทางรายการก็นำขนมมาฝากเด็ก ๆ เช่นเคยค่ะ ขนมที่ว่านี้นะคะก็คือ Waffle แต่ว่าเป็น Waffle ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเขามีสูตรใหม่ค่ะ พี่ปูว่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่า Waffle สูตรนี้จะเป็นสูตรอะไรค่ะ คุณพีทนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปิดร้านอยู่ที่ไหนคะแล้วร้านชื่อว่าอะไรคะ
ร้าน The CafeLab ครับ อยู่ที่แจ้งวัฒนะ
แล้วที่ร้านเนี่ยขายเป็นขนมหรือว่าขายอาหารด้วยอะคะ
ของเราเป็นมีทั้งกาแฟทั้งขนมทั้งอาหาร
อืม อืม อ๋อ หลายๆอย่างนะคะ
เป็นสไตล์ฟิวชั่นนะครับ
ทำ Waffle ใช่ไหมคะ
เป็น Waffle ชาเขียว Matcha ครับ
ส่วนผสมก็พร้อมหมดแล้ว ทีนี้ก็มาลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ
ร่อนแป้ง
อ๋อ ใส่ลงไปเลยนะส่วนผสมก็พร้อมหมดแล้ว
ใส่
ทีนี้ก็มาลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ
ร่อนแป้ง
อ๋อ ใส่ลงไปเลยนะคะ
ใส่ลงไป เสร็จปุ๊บเราเอาแป้ง
หมดแล้ว ค่ะ อ๋อ ใส่ลงไปในเครื่องเลย
เครื่อง ผสมเลยครับ แล้วก็
แล้วใส่อะไรเพิ่มหรือเปล่าคะ
ผสมตัวเบกกิ้งพาวเดอร์
อ๋อ
กับเบกกิ้งโซดาไปแล้วเราก็จะมีน้ำตาลทราย
ค่ะ
เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อน
คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ
ครับ
ตีเลยเหรอคะ
ต่อไปก็เทนมสด
ค่ะ ปรับเครื่องนี้ที่ระดับปานกลางก่อนนะคะ
กลางก่อนครับ
ค่ะ ใส่ลงไปเลยเหมือนกันเหรอคะรอให้ตัวแป้งเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันก่อนใช่ไหมคะ
ใส่ลงไปเลย ใช่ครับ ต่อไปเราก็จะใส่ตัวน้ำมันพืช
ค่ะ อ๋อ
เข้าไป
ใส่ลงไปเลย
ก็จะใส่ วานิลา
อ๋อ
ตัวแป้งเข้ากันเป็นเนื้อเดียวแล้วครับ
ค่ะ
เดี๋ยวทีนี้เราปิดเครื่องก่อนได้เลย
ค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับ ก็ทาเนย ไปบนเตา
ค่ะ
ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ
อืมค่ะ
จะได้ไม่ติดกัน
ค่ะ ค่ะ
เราเปิดวอร์มเตาไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทำซอสชาเขียว
ค่ะ
ก่อนอื่นเราใส่น้ำเปล่าผสมกับผงชาเขียว
ค่ะ ค่ะ ต้องให้ผงชาเขียวเขาละลายก่อนใช่ไหมคะ
ให้ละลาย
หอมชาเขียวมากเลยค่ะคุณพีช
พอละลายเข้ากันแล้วเราก็ใส่
ค่ะ ตัวนมข้น
ต่อไปเราก็ใส่
ค่ะ
ตัวครีม
ค่ะ
ซอสเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดเตา แต่เสร็จแบบนี้เราไม่ใช่ว่าเราจะใช้เลยได้นะคุณพีชเพราะว่ามันร้อนใช่ไหมคะ
เราจะ ใช่ครับ
เราจะต้องนำมาเทใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นก่อน แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป
เตาน่าจะได้แล้วนะครับ
ได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวเรา Waffle น่าจะได้แล้วครับ
ได้แล้วนะคะ พี่ปูขอลองทำหน่อย
น่าจะได้แล้วครับ
ได้แล้วนะคะ พี่ปูขอลองทำหน่อยเผื่อเดี๋ยวจะไปทำกับลูกๆที่บ้าน ทาแบบนี้ใช่ไหมคะคุณพีท
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้เราเทเลยเหรอคะคุณพีทปาดให้ด้วยนะพอแล้วตรงนี้เลย
พอแล้วครับ ครับ
พอแล้ว
เก็บถ้วย ครับ
โอเคได้อีกหนึ่งได้อีกหนึ่งคุณพีทช่วยกวาดให้หน่อย อันนี้ได้นะคะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาตกแต่งจานกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับเริ่มตัวถั่วแดงญี่ปุ่นครับ
ถั่วแดงหรือเปล่าคะ ค่ะ กล้วยหอม
บอก
อันนี้ใส่ทั้งลูกเลยหรือเปล่าคะ
เราใส่ประมาณ 3-4 สไลด์ก็พอครับ
อ๋อ ชาเขียว
เขียวเวลาลูกค้าทานก็หยิบราดได้เลย
ลูกค้าราดเอง
ครับ นี่ก็แต่งด้วยซอสช็อกโกแลตนิด
ค่ะ นี่เลยค่ะคุณพีท
ครับ
ไอศครีมชาเขียว พีท
ครับ
ไอศครีมชาเขียว
วางไว้ตรงกลางครับ
ค่ะ
ใส่สตรอเบอรี่นิดนึง
ใส่สตรอเบอรี่ผลไม้นี่เราจะใส่อะไรเพิ่มเติมไปก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับทีนี้ก็บีบวิปครีมก็มีอัลมอนด์สไลด์ครับ
อ๋อตกแต่งด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยเหมือนกัน
ครับ
ของคุณพีทก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะของคุณพีทตั้งเมนูชื่อว่า
ครับ เป็น Matcha Waffle ครับ
อ๋อ จะได้ถึงรสชาติชาเขียวนะคะ
ครับ
Waffle คำหนึ่งถั่วแดงไอศครีมคุณพี่เชิญค่ะ อันนี้คืออะไรคะคุณพีท
นี่เป็นคาราเมลแมคคิอาโต้
อร่อยมากคุณผู้ชมค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ Waffle ชาเขียวนี้ก็อร่อยนะคะแป้ง Waffle นี่คุณผู้ชมหอมมากอร่อยมากๆแล้วก็รสชาติเนี่ยก็ไม่หวานค่ะ Waffle ชาเขียวนี้ก็อร่อยนะคะแป้ง Waffle นี่คุณผู้ชมหอมมากอร่อยมากๆแล้วก็รสชาติเนี่ยก็ไม่หวานจนเกินไปนะคะ
ครับ
บวกกับนี่เลยซอสชาเขียวเนี่ยเข้มข้นมากๆคุณผู้ชมเรียกได้ว่าอร่อยแบบลงตัวเลยค่ะ
ครับ
ค่ะคุณพิชค่ะและที่ร้านเนี่ยนอกจาก มีซอสชาเขียวใช่ไหมคะก็ยังมีสตรอเบอรี่มีช็อกโกแลต
อืม
มีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะแล้วน้ำนะคะมีอะไรบ้างเอ่ย
เยอะแยะเลย เราเน้นเป็นกาแฟที่ร้าน
ค่ะ ค่ะแน่นอนว่าอร่อย
แล้วก็จะมีเมนูอาหารอย่างเช่นสปาเกตตี้ไข่กุ้ง
ค่ะ อ๋อมีสปาเกตตี้ไข่กุ้งด้วย
เป็นสลัดทอดมันเป็นฟิวชั่น
ค่ะ โอ้เยอะมาก
ครับ
คุณพีทขาช่วยบอกที่ร้านอีกทีค่ะว่าอยู่ชื่อร้านอะไรอยู่ซอยไหนค่ะ
ชื่อร้าน cafelab นะครับอยู่ซอยแจ้งวัฒนะ10/1 นะครับ
ค่ะ ก็โทรไปสอบถามเส้นทางกันได้ หรือว่าโทรไปจองโต๊ะกันได้นะคะ
ครับ
วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณคุณพีทมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้มาโชว์เมนูอร่อย ๆ ให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ และวันนี้ค่ะทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์ดี ๆ มอบให้ด้วยค่ะ มีวุ้นเส้นและก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ไทยวาตรามังกรคู่นะคะ น้ำส้มสายชูกลั่นและน้ำปลาแท้ตราทิพรสมอบให้คุณพีทไปเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมขาช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะว่าคุณเจี๊ยบรออยู่ในช่วงอร่อย5บาท